สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดียามแลงๆ นะครับ วันอาทิตย์นะครับ มื้อนี้ผมก็สิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศถนนพระรามที่ 2 อีกคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ รถติดยาวเหยียดอีกคือเก่านะครับ วันหยุดเนาะ คนลงไปเที่ยวพุ้นละ อยู่แถวเพชรบุรี แถวประจวบพุ้นละนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็คือว่าแหละ มื้ออื่นก็เฮ็ดงานเนาะ คนก็เตรียมตัวขึ้นมาทำงานมื้ออื่นครับพี่น้องครับ หลังจากที่หยุดยาวนะครับ เสาร์อาทิตย์ไปแล้วนะครับ บางท่านก็เป็นข้าราชการ บางท่านก็โรงงานก็หยุดเสาร์อาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ ก็พากันไปเที่ยวไปพักผ่อนกันนะครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศทางด่วนนะครับ ทางด่วนหรือว่าถนนพระรามที่ 2 นี่แหละนะครับ ที่กำลังสร้างใหม่ แล้วก็ชมบรรยากาศการจราจรนะครับ ว่ามันหนาแน่นขนาดใดนะครับ พี่น้องครับ ไปครับ ไปรับชมกันเลย นี่ครับพี่น้องครับนะ ฝั่งพุ้นเด้อ ฝั่งคู่ขนานนะครับ พี่น้อง รถติดเลยนะครับ อันนี้ฝั่งนอกนะครับ เส้นนอกคู่ขนานครับพี่น้องครับ แต่ว่าเส้นในนี่ติดยาวเหยียดคือกันนะครับ พุ้น ออกจากมุมนี้ไปพี่น้องจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่ารถมันหลายขนาดใดนะครับ พี่น้องครับ นี่ ตรงนี้เป็นหน้าโรงพยาบาลวิภารามนะครับ พี่น้อง บรรยากาศช่วงเย็นๆ จักหน่อยนะพี่น้องครับ 6 โมงครึ่งนะครับ 18 นาฬิกา 35 นาทีนะครับ ตอนนี้ รถก็ติดยาวมาตั้งแต่พุ้นแล้วครับพี่น้อง บ่าย 3 นะครับ ถ้าผู้ใดไปเที่ยวทางเพชรบุรี ทางประจวบนะครับ หรือว่าใต้กว่านี้นะครับ ถ้าขึ้นมาก็ต้องให้ขึ้นมานะครับ ก่อนเวลาบ่าย 3 โมงนะครับ พี่น้องครับ รถถึงจะบ่ติด รถช่วงบ่าย 3 โมงไปเนี่ย เริ่มจะติด เริ่มจะขยับเขยื้อนบ่ค่อยได้หลายนะครับ พี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ของถนนพระราม 2 นะครับ ถ้าทางด่วนเสร็จนะครับ ก็จะลดการหนาแน่นของการสัญจร การจราจรทางถนนนะครับ พี่น้องครับ เฮากะพุ้นละ เพราะว่าสิเสร็จปีใด ปี 67 68 ก็ถ้าเบิ่งกันไปครับพี่น้องครับนะ แต่ละสัญญานะครับ บางสัญญาก็ยังบ่ทันได้ขึ้นตอม่อนะครับ พี่น้องครับ รถหลายแฮงพี่น้อง รถติดครับ พาพี่น้องชมบรรยากาศยามเย็นๆ ของวันหยุดนะครับ ถ้าวันบ่แม่นวันหยุดก็บ่ติดปานนี้ดอกพี่น้อง วันหยุดคนก็ออกมาหาเที่ยวนะครับ หาเที่ยวหาพักผ่อน หลังจากสู้การสู้งานมาเบิดอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดก็ได้ ชมบรรยากาศการเดินทางไปนำกันเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ผมก็จะออกมาตลาดนี่ละ บ่แม่นว่าเดินทางไปเด้พี่น้อง ผมออกมาจากที่พักผมนะครับ เพื่อที่จะไปตลาดมหาชัยนะครับ พาลูกเต้าไปหาซื้อของนะครับ เขาสิกลับบ้านกลับซองแล้ว บ่กี่มื้อก็สงกรานต์นะครับพี่น้องครับ เดินทางกลับบ้านสงกรานต์ก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับพี่น้องครับ ใช้รถใช้ถนนก็ด้วยความระมัดระวังนะครับ มีน้ำใจซึ่งกันและกัน ในการเดินทางในการขับขี่นะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านและทรัพย์สินของตัวท่านเองแหละครับพี่น้องครับ นี่นะครับ ผมก็คลานไปคือกันกับหมู่นี่แหละนะครับ ดีเนี่ยแต่ว่าผมพักอยู่แถวนี้นะครับ พี่น้อง บ่ได้พักไกล คันพักไกลก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยคือกันล่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะไปบิ๊กซงนะครับ บิ๊กซงนะครับ ไปหาซื้อขนม ไปฝากลูกฝากเต้านะครับ ฝากผู้เฒ่าอยู่ทางบ้านนะครับ พี่น้องครับ ผู้เฒ่าก็กินดีคือกันเด้ขนม เขาเจ้ากินกับข้าวเลยครับ สมัยก่อนเมื่อหว่าง 10 ปีที่แล้วเนาะ มาเฮ็ดงานใหม่ๆนี่ ซื้อขนมกลับบ้านนี่ เทื่อละสองลังสามลังเนาะ รถก็บ่มีขี่บ่มีขับ ใส่รถตู้ไปอาญะ <laughs> พี่น้องเอ้ย ไปฮอดหน้าหมอชิตแล้วก็แบกข้ามสะพานลอย โอ้ย จะแม่นลำบากคักเด้อพี่น้องครับ สมัยตะกี้ หยังก็บ่มีจักอย่าง คนเฮาคนหนึ่งนี่กว่าสิตั้งเนื้อตั้งตัวได้นี่บ่ธรรมดาเด้อครับพี่น้องครับ กว่าสิมีรถมีลาขี่นี่ สู้ลำบากคือกันเด้ บ่ว่าผู้ใดดอกครับพี่น้องครับ มันก็ต้องผ่านจุดนี้มาเบิดทุกคนล่ะ เอาครับพี่น้องครับ นี่แฮ่งค่ำแฮ่งมืดคือว่าหั่นล่ะ เห็นบ่ รถก็เริ่มติดเข้าติดเข้า ไปครับพี่น้องครับ ชมบรรยากาศบนถนนพระราม 2 ไปพร้อมๆ กันนะครับ ทางหลวงหมายเลขเท่าใดล่ะ ผมก็จำบ่ได้แล้วนะครับ คลานไปเอาเด้พี่น้อง เมื่อกี้เข้าไปซื้อของอยู่ในบิ๊กซงเบิ่งพี่น้อง เต็มรถอาญะเลยนะครับ มีแต่ของเด็กน้อยนะครับ ขนมนมเนยนะครับ ของฝากผู้เฒ่าแล้วครับพี่น้องนะ ไปครับพี่น้องเฮาไปหากินบัดนี้